สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง กับช่องหนูนาพาม่วนชวนกินค่ะ มื้อนี้ก็ได้เมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง เมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้านี่ก็ปรุงเองค่ะพี่น้อง ก็มีส่วนผสมก็จะมีง่ายๆค่ะ พื้นๆเลยคือน้ำปลาร้า ใส่ผงชูรสเนาะค่ะ ใส่กะปิลงไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่รสดี <laughs> ปรุงเองตามใจฉันค่ะ รสชาติ เครื่องเคียงก็จะมีส้มผักเสี้ยนเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ก็คือป้าเอามาให้แต่พุ้นแล้วบ่ทันได้หมด แล้วก็มีแคบหมูเนาะค่ะ แล้วก็จะมีผักลวก ผักหยังที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนิดๆหน่อยๆล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยเอามาลวกใส่กัน แล้วก็จะมีโรยพริกผงมาหน่อยนึงเนาะค่ะ แล้วก็ย้านมันนัวบ่พอค่ะ ก็เลยเอาชูรสโรยมาหน่อยนึง เมื่อกี้ลืมคาวค่ะพี่น้อง บีบน้ำบักนาวหวดลงไปแล้ว <laughs> มาค่ะ มากินกันค่ะพี่น้อง ก็อยู่คนเดียวเนาะค่ะ ก็ไม่รู้จะกินอีหยัง ก็เลยกินที่มันง่ายๆ อันนี้ขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง วางตรงนี้แหละ กินที่มันง่ายๆ กินคนเดียว กินพอแบบนอนหลับค่ะพี่น้อง ฝนตก ว่าจะไปตลาดก็ไม่ได้ไปค่ะ เพราะตอนนี้เสบียงในตู้เย็นหมดทุกอย่างแล้ว ผักก็ใกล้สิหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวซิมน้ำก่อน เปรี้ยว เปรี้ยวน้ำบักนาวค่ะ แล้วก็มากินค่ะ เดี๋ยวจะตา อื้อหือ น้อง น้อง แคบไดโนเสาร์ บ่แม่นแคบหมู แข็งมาก กินจั่งใดก็บ่หมุ่มใส่มือคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง กินอันใหญ่บ่ได้ มันแข็ง เผ็ด ซดน้ำค่ะ นัวน้ำปลาแดก เปรี้ยวบักนาวนิดนึง แต่เผ็ด เผ็ดมาก อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เผ็ด กะหนูนาก็ต้องขอบคุณพี่น้องเนาะค่ะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่ากิริยาวาจาหรือว่าท่าทางใดที่หนูนากินแล้วมันน่าเกลียดตะกะตะกาม บ่สุภาพเนาะค่ะ กะหนูนาต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ มื้อนี้ก็จะขออนุญาตหยุดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เพราะว่ากินกันหมดแล้ว อิ่มแล้วพร้อม แล้วก็เผ็ดพร้อม เดี๋ยวจะขอไปกินน้ำแก้เผ็ดก่อนเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ